สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับวันนี้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมาที่เมืองทาคายาม่านะครับผมซึ่งก็เลยจากชิราคาวาโกะมานะครับ เป็นเมืองเก่านะครับ เป็นเมืองสวยๆเรื่องไงฝากติดตามบรรยากาศสวยๆด้วยเช่นกัน ก็เลยทำดวงรายสัปดาห์ด้วยตรงที่บริเวณสะพานแดงนะครับ เป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันเป็นแลนด์มาร์คของของที่นี่ อ่ะทีนี้คลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันอังคารและชาววันพุธกลางวันนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ สิบถึงสิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card ด้วยนะครับนะครับ อ่ะชาววันอังคารตั้งจิตนะ ดูซิว่าสัปดาห์นี้กลางเดือนเนี่ย มีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะหัวร้อนหน่อยนะในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหัวร้อนหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใช้คำคำนี้เลยใจคิดเรื่องการหาเงินหรือทำงานอะไรบางอย่างทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันทั้งงานราษฎร์งานหลวงหรือต้องคิดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันคุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณจะได้การสอบผ่านช่วงชิงตำแหน่งหรืออะไรบางอย่างหรือคิดว่าจะไม่ได้ตามยอดและมีไพ่ผู้หญิงที่เลี้ยงราชสีห์ความหมายคือเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจหมายถึงเจ้าของกิจการหรือหมายถึงความเป็นแม่หรือผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าคุณก็เกิดขึ้นได้คอยจัดการให้ในเรื่องราวของคนรักหรือคุณต้องยอมคนรักในการจัดการทุกๆเรื่องในช่วงในช่วงนี้ และไพ่ใบนี้คือ คุณเป็นคนคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ตั้งไว้ร้อยอาจจะได้ห้าสิบหกสิบแต่ถามว่ามันมันยังได้ไหมมันก็ถือว่ายังได้นะครับชาววันอังคารนะเรามาดูว่าชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับหิมะเพิ่งตกเมื่อคืนวันนี้ หิมะละลายน้ำก็เลยเต็มเลยครับทีนี้เพียบเลยทั้งเมืองทาคายาม่า อ่ะชาวพุธกลางวันนะ อ่ะชาวพุธกลางวันสัปดาห์นี้คุณรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะหน่อยนะครับมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ คุณก็จะเป็นคนที่วางแผนเก่งหรือหมายถึงว่าผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตทางคุณนะครับผมแล้วก็มีเรื่องที่หนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มบางครั้งก็อยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยใช้คำนี้เลยใจในคิดเรื่องการเงินหรือหาเงินอะไรบางอย่างในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะหาได้นะไม่ต้องกังวลใจเพราะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จหมายถึงว่าเรื่องราวต่างๆก็อาจจะมานำพาซึ่งความสำเร็จรวมทั้งการตั้งครรภ์หรือรวมทั้งเรื่องการฉลองอะไรบางอย่างการขอแต่งงานก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะไพ่พระสังฆราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยคุ้มครองหรือช่วยนำพา อะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ตามที่คุณขออย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้นะครับยังไงก็คุณมีโอกาสที่จะที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะไพ่การเฉลิมฉลองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยครับ